สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บเงาะนำสาวแตเด้อนี่ เก็บเงาะจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ พามาเก็บเงาะจ้า มื้อนี้ เนี่ย เก็บเงาะจ้า มา มา โอ้ ปิดลงเบิดละ แดงจึ่งขึ่งอยู่ ปิดไว้โจมมา ปิดอยู่พี้มันหลาย ปิดเงาะจ้า มื้อนี้เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มากินเงาะกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ มาเด้อ มาเด้อ เก็บเงาะส่งกลับบ้าน บ้านฝั่งลาวจ้า เก็บส่งบ้านฝั่งลาวนะคะ เอ้า มื้อนี้บ่ได้เก็บขายพุ ปิดเงาะปิดแงะค่ะพี่น้อง ปิดเงาะจ้า สาวโบเพิ่นนั่งปิดเงาะ แม่ เงาะนำน้องโบเด้อจ้าพี่ๆ สาวโบมาปิดเงาะมื้อนี้ เก็บ เก็บ เจ้าเขา เจ้าเขาพี่น้อง ทำมาหากินซอยกัน ซอยกันทำมาหากิน เก็บเงาะลำบากกว่าเก็บมังคุดเด้อ ลำบากนะ ปีนลงมาแล้วไปนั่งปิดอีก มังคุดมันยังปิดแล้วก็ปิดเลย ตัวกระจ้อนมันกินนี่แหละ ยุงก็หลายแท้ น้ำหมอเอนะ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อผ้ายุงขนาดเอ
ผ้าอยากกันนี่
พี่ดอกนี่ หล่นเก็บจ้ะ
มันกินแซ่บเนาะ ในหลาย
ลุงอะญาติบ่เยอะคือเอาหลาย
ฮะ
ญาติบ่เยอะคือเอาหลาย
ไม่ใช่ญาติเยอะ
เจ้าอะไร
โอ้เป็นบ้านเป็นเมือง
ญาติเป็นบ้านเป็นเมือง เป็นเมือง ตั้งแต่หัวซอยจะท้ายซอยบ่ หัวซอยท้ายซอยมีแต่ญาติข่อยทั้งนั้น
ญาติหลายพี่น้องหลาย
มีกินมีไม่กินกินไม่กิน
ญาติ
ญาติเยอะ
แบบยามบุมีจ้ะ
บ่มีจักคน
คือบ่ญาติหลายให้เบิดแต่เนื้อผ้าเอาไปเลือดสองกระสอบเด็ด บ่ได้เอาไปดอกเบิ่งคักละ
ก้อยก็บอกอยู่เจ้าฮะญาติเยอะญาติบ่เยอะชั่วหลาย ค่อยนี่ญาติเยอะ ไปเว้า ค้างอยู่ในกิ่งไอ้ มังคุดก็มี เต็มเข่งนี่ก็ไปย่าเลยเอาไปเป็นบ้าน ที่เหลือก็ไปเดี๋ยวหาซื้อกินเด้อ อยู่บ้านฮัลโหลจะได้10,000
คือบ่บอกเขาสาวคนทางบ้าน
เออกินตัวนี้แหละบอก ที่เหลือก็ซื้อเอาเอง ส่งมาให้กินตัวนี้
ในมันขึ้น
พ่อกิน
เงาะตัวในมันวะ
เออ
กินแล้วปลูกพร้อมเด้อ
<laughs> กินให้เป็นประโยชน์บ่ กินแล้วปลูกพร้อม
เว้าคือ
กินปลูกพร้อม
สบายแต่ยินข้าวถึงเมื่อบึดแต่พี่น้องโทรมาภาคนี้
บ่แอไปบอกอีแม่ว่าเอาหน่อไม้มาให้ได้เสียมาปลูก
ก็
หน่อไม้
เอานั่นจะปล่อยกัน
ไม่ก่อมันได้เสยบนหน่อไม้นะฮะหน่อไม้ไผ่เกี้ยงมันน่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละ
เออค่อยบอกมันเอามา
ในปีหน้านะซื้อรถเป็นของตัวเองปีหน้าฮะ
มาสองก่อค่อยบอก เออมันนะ หน่อไม้สังไผ่เอามากิน บอกเอามาแน่หน่อไม้สังไผ่ต้มจำเจียว ไว้เผื่อมันมีเวลาออกมาเผื่อมัน นี่มันเหตุงานมันก็ได้ ผัวบ่เอามามันก็ ผัวบ่พาไปผัวบ่นี่มันก็เอาผู้เดียวมันเนาะแม่มแค่นี้ผัวมันไปซอย
คือบ่ให้ที่มา
เฒ่าแก่มันมืออาชีมัน ปานเฒ่าแก่ เฮ็ดคือบ่มีเฮ็ดปวก โอ้โหสวนนี้เฮ็ดปวก
เป็นรัวนี่ก็พอแล้วเฮา พอบ่เอารัวนึงพอบ่
โอ้ยเอาหลายๆรถไทยญาติเต็มบ้านเต็มเมืองฮะ
เอารัวเดียวพอนะ
ยักษ์เราสิได้เมื่อหรือบ่ลุงน้อยฮะ
เอารัวนึงพอนะ
เราบ่เมื่อดอกลุงน้อยแล้วทีวี อยู่พี่
ไม่เพื่อว่าสิเมื่อเดี๋ยวนี้
นั่นแหละอย่างว่าเจ้าบ่เมื่อก็อย่างว่าเจ้าอยู่นี่
บ่ได้เอ้ยป้ายเกว่าสิเมื่อบ้าน
เจ้าไม่ได้เมื่อดอกบ้านฮะ
บ่ได้เมื่อบ้านเนี่ยบ่ก็ไปเที่ยว มันเคยเมื่อบ้านก็แบกภาระหลายเด้
ค้างอยู่นครพนมมาละลุงฮะ
ว่าแบกภาระหลายเด้เคยสิเมื่อก็ได้ก็เอาของกลับเมื่อหลายได้
ไปเอามือให้ลาวด้วยเด้อจะเอามือให้ลาวเด้อของเด้อ
บ่เอาเมื่อก็สิเป็นหยังหยัง
บ่ต้องเอามือให้ลาวเด้อ
ก็ที่บ้านเขาก็ข้ามมาเอาไว้แต่เขาอยากกินเขาข้ามมาเอาพี่น้องก็ได้
เราบ่เมื่อนำบ่ต้องเอามือให้ลาวเด้อ เรามีญาติ
บ่มีเงินค่ารถเมื่อเนาะเงินบ่หลาย
เรามีญาติอยู่แต่ฝั่งนี้บ่ฝั่งนู้นบ่มีบ่ญาติ
นี่พังนะอึดแล้วพังนะก็ได้
นั่น กินเงาะจ้าอ่ะเงาะหวานๆจ้ามั่ม
เขายากเขาก็ข้ามมาเอา
ป้าป้อยป้าป้อยเอาเงาะให้ค่อยหน่อยเด้อป้าป้อย กันบอกมาแล้วว่าผมมีเงาะก็ตัดไปละเก็บไปละ มันก็เลยบอกเออป้าป้อยซื้อให้ค่อยเด้อป้าป้อย
ขึ้นไปหาตัดเรือตัดลง
โอ้เก็บก้อนหมู่อีกเลยค่ะเพิ่นนะ ลุงน่ะยังมาเต็มอยู่เก็บไปคุยโทรศัพท์ไปนี่เต็มจะเทื่อ เนาะโบ
บอกให้มาซอยมาซอย มูลใส่มูล
ซอยได้นะโบ
แล้วโจมไปมันเหี้ยหัน
อัดเลยอัดเลยเหี้ยไปถือ ที่เบิดเลยมีเรือโซสมะอย่างนี้จ้ะเอาเงินเบิดกัน ยังไปฮอด50 โลใช่ไหม
โอ้เรา50 โลพู
ไม่พูดถึงเลย เต็มนี่ไปได้50 โลใช่ไหม พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะเก็บพอสำนี้แหละค่ะ เก็บเมื่อบ้านที่ซื้อเนาะ เพื่อละ เข่งสองเข่งก็พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เก็บ